เป็นไงบ้างคะวันนี้เราได้มาเจอกับแฟนๆเนาะในรอบพิเศษด้วย
ก็ดีใจมาก ๆ ครับที่วันนี้เดินทางมาถึงตอนจบของ Vice Versa แล้ว ซึ่งก็เป็นโปรเจกต์ที่เราเริ่มกันมาตั้งแต่ต้นปี
อ่าใช่
ตอนนี้ก็คือจะจบปีอยู่แล้วนะครับ ก็คือจะบอกว่าเรื่องนี้ก็คือเป็นเหมือนทั้งปีของผมกับซีเลย ก็ว่าได้มันก็รู้สึกว่าเออเราเดินทางมาถึงถึงฝั่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ได้เดินทางมาถึงฝั่งพร้อมกับคนดูแล้วก็แฟนคลับที่มากมายด้วยก็เลยรู้สึกดีใจแล้วก็ยินดีมาก ๆ ที่งานวันนี้กำลังจะเริ่มต้นขึ้นครับ
แล้วซีอะ
ได้ของซีเราเป็นไงบ้าง
ครับก็ดีใจที่มีคนมาดูพวกเราเยอะขนาดนี้ก็รู้สึกว่าเออเราทำเต็มที่สุดแล้วเรารู้สึกว่าเออทุกคนก็ตอบรับกระแสตอบรับก็ตอบตอบรับกลับมาดีผมรู้สึกว่า ก็ปลื้มปิติเวลาเราทำงานอะไรไปแบบเหมือนเราเหนื่อยมาเยอะๆอะแล้วพอเราเห็นอะไรแบบเนี้ยเรารู้สึกว่าเออยังมีคนที่รักเราแล้วก็คอย support เราเยอะ แล้วมันก็ถึงตอนจบแล้ว ก็รู้สึกว่า ก็ไม่อยากให้จบเลย ก็อยากให้มันไปต่อเรื่อยๆ
เป็นไงครับใจหายไหมวันนี้ถึงตอนจบ
นิดนึงนิดนึงครับก็ ก็ยังอยากให้ไปต่อเนาะ ครับ
จะเป็น อี พี สิบสาม อี พี สิบสี่เนี่ยเหรอ
<laughs>
Vice Versa ซิทคอม
ก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนครับที่คอยให้กำลังใจพวกเรา
เพื่อนๆเราเป็นยังไงบ้างเดินทางถึงตอนจบแล้ว
ยังไง
เดียวเป็นไง
อยู่เป็นไงบ้าง
ของของพี่อ๋อ
โยนสิ
โยนโยนโยนแบบนี้ ก็ดีดีใจครับดีใจครับ แล้วก็รู้สึกว่ารอบรอบสุดท้ายอ่ะคนเยอะกว่ารอบตอน อี พี หก ที่เรามารอบที่แล้วใช่
อ่าใช่
แล้วก็อันนั้นอ่ะเป็นเป็นครึ่งครึ่งทาง แต่อันนี้มันสุดทางแล้วก็รู้สึกเลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันไวเหมือนกันเนาะอีกสิบสอง อี พี ที่ผ่านมามันไวมาก แล้วก็ความสัมพันธ์ของพวกเรา ห้าหก คนรวมถึงพี่เปเปอร์ที่ไม่ได้มาวันนี้ด้วย
ใช่
มันมีความสัมพันธ์ที่แบบว่ารักกันมากตอนถ่ายแล้วก็มีความสุขมาก แต่ว่าวันนี้มันจบลงไปแล้ว มันก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ เราจะได้กลับมาเจอกัน หก คนแบบนี้อีกหรือเปล่านะนู่นนี่นั่นด้วย แล้วก็ทั้งแฟนๆของ Vice Versa ด้วย เราจะได้เจอกันอีกไหม แต่ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากเจออีกครับ เพราะว่าเราก็เนาะเห็นทุกคนมาก็มีความสุข
บูมเออบูมพูดบ้าง
ครับ ก็ดีใจครับดีใจดีใจที่วันนี้เห็นทุกๆคนมากันเยอะขนาดนี้ ซึ่ง คือ
อย่าร้องนะ
ยัง
มันเป็นโรคติดต่อมันเป็นโรคติดต่อ
ไม่เราก็ดีใจที่แบบว่าเออมันมันมีคนที่แบบคอยดูคอยให้กำลังใจเราเยอะมากขนาดนี้ จนจนถึงอันนี้ อี พี สุดท้ายแล้วที่เรามาดูพร้อมกัน ก็ใจหาย
อืมไปอยู่ไหน
เฮ้ย
เจอเจอ
นีโอเลยเลยเป็นยังไงบ้าง
อ่ะต่อผมต่อเลย
ต่อเลย
ไปอยู่ที่นีโอตอนนี้
เอาจริงก็รู้สึกว่าซาบซึ้งใจแล้วก็ขอบคุณแฟนๆคลับทุกคนมากเลยนะครับ ก็โรงหนังนี้มันก็ใหญ่กว่ารอบที่แล้วมากๆจริงๆถ้าแบบทุกคนได้เห็นว่ามีแฟนๆที่คอยดู อี พี สิบสอง แล้วก็เขาเรียกว่าร่วมกันเหมือนมันเป็นตอนสุดท้ายแล้วอะแล้วก็พวกเราก็ดีใจที่จะได้แบบมันครั้งสุดท้ายเหมือนกันที่พวกเราจะได้ดู อี พี เนี้ยหรือดูซีรีส์เรื่องเนี้ย
พร้อมๆกับแฟนคลับ
พร้อมๆกับแฟนคลับซึ่งผมก็ดีใจมากที่พวกเราได้มาสร้างประสบการณ์แล้วก็ความทรงจำดีๆร่วมกันใน อี พี สุดท้ายนี้ครับขอบคุณครับ
ตรงนี้นอกจากดูร่วมกันแล้วมีโชว์พิเศษมาฝากแฟนๆด้วย
ใช่เลย
ใช่ครับ
เป็นไงเตรียมโชว์อะไรมาฝากแฟนๆ
ก็เมื่อกี้ก็เตรียมไปแล้วนะเตรียมไปแล้วก็อย่าอันนี้ก็เป็นเซอร์ไพรส์อีกอย่างหนึ่งที่เรายังไม่ได้บอกไป
ก็เป็นโชว์ก็คือร้องเพลงใน
ใช่
อ่าร้องเพลงประกอบของซีรีส์ทั้งสามทั้งสามเพลงอ่า
เป็นเธอใช่ไหมเอ่อ By My Side แล้วก็ The Key ครับ
จะเป็นแบบว่าไต่กำแพงร้องเพลงอ่ะไม่ใช่โอเค
เออคือเป็นเพลงที่แบบว่าแฟนๆจะแบบฟังกันร้องตามกันได้แน่นอนเนาะ
ครับเชื่อว่าเชื่อว่าอ่าถ้าเป็นแฟนแฟนของ Vice Versa น่าจะร้องกันได้ครับถ้าถ้าติดตามมาจนถึงตอนจบทุกคนน่าจะร้องกันได้ครับ
อืม
ครับ
คือไม่ใช่แค่นักแสดงที่ใจหายแฟนๆคลับก็ใจหายเหมือนกันตอนนี้ที่แบบว่าซีรีส์มันจะสิ้นสุดลงแล้ว
อืม
หลังจากนี้มันจะมีกิจกรรมพิเศษหรือมันจะมีตอนต่อๆไปซีซั่นต่อไปให้เราได้ติดตามกันไหม
อืม
เออ
อันนี้ผมว่าต้องถามทางผู้ใหญ่
เออ
โยนความหนักใจให้
อาจจะต้องอาจจะต้องเรียนเชิญพี่เอ็กซ์มาตอบคำถาม ส่วนตัวผมเองก็ไม่สามารถที่จะตอบได้เหมือนกัน
เออ
ครับ
ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตดีกว่าฮะ
อ่า
แล้วแม่ส่วนตัวเราอยากให้มันมีไหม
โอ้ส่วนตัวเราก็อยากอยู่แล้วแหละ
อยาก
ให้มันมีต่อ
อยากอยู่แล้วครับตัวเรา
อยากให้มีต่อ
เออ
แต่มีแฟนๆในทวิตเขาแบบอยากให้มีงาน fan meet พวกเราพร้อมไหมคะถ้าเกิดสมมติแฟนๆเหมือนเขาเรียกติดแฮชแท็กแบบเอออยากให้ fan meet เนี่ยพวกเราพร้อมที่จะจัด fan meet ให้กับแฟนๆไหม
เอาตอบพร้อมกันหนึ่งสองสาม
พร้อม
พร้อมครับ
เออ
แต่โชว์มันต้องว้าวกว่าวันนี้นะ
อ่า
วันนี้เขาเรียกว่าออเดิร์ฟ
ออเดิร์ฟ
อ่า
main course ยังไม่มารอก่อน
อันนี้เป็นแค่น้ำจิ้มเหรอวันเนี้ย
น้ำจิ้มครับ
คือ main course นี่คือเป็นไง Impact เลยไหม
อะไรนะครับ
Impact Arena
อาจจะราชคำราช
ราชมังคลา
สถาน
โอเคนั่นแหละ
สองสาม
ราชมังคลากำลังกิถานกีฬาสถานนะครับอาจจะ
ตอนแรกก็ได้จัดแหละตอนนี้ไม่ได้จัดแล้ว
ขอขอบคุณแฟนๆหน่อยค่ะกับการที่ให้การตอบรับเรา
ครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ให้การตอบรับดูซีรีส์มาตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่ trailer เลยดีกว่าตั้งแต่ pilot trailer เลยปีที่แล้วที่เราขึ้นเวทีกันนะครับแล้วก็ทุกคนให้การตอบรับดีมากๆ ตั้งแต่ตอนนั้นเลยจนถึงตอนนี้ก็รู้สึกว่าทุกคนก็ให้ยังให้การตอบรับยังให้การ support ยังให้คำชมให้ทุกอย่างที่เรารู้สึกว่าการทำงานของเราเอ่อไม่สูญเปล่าแล้วก็เอ่อเราได้เต็มที่เราเต็มที่กับการทำงานทุกคนแล้วก็เราทุกคนได้หายเหนื่อยจากการทำงาน ผมเชื่อว่าผมเชื่อว่าทีมงานทุกคนเอ่อทีมงานนักแสดงเอ่อผู้กำกับหรือว่าผู้ช่วยพี่สวัสดิ์หรือว่าทุกคนเนี่ยถ้า ได้อ่านคอมเมนต์ที่ทุกคนเอ่อได้ชมแล้ว ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะหายเหนื่อยครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆครับ
อีกคนหนึ่งตัวแทนซีฝากขอบคุณนิดนึง
ครับก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับที่คอยให้กำลังใจเราคือตั้งแต่เราขึ้นเวทีตอนนั้นที่เปิด pilot ก็ไม่คิดว่าเอ้ยกระแสมันจะตอบรับดีขนาดนี้ผมรู้สึกว่าเออก็ปลื้มปิติปลื้มปิติแล้วกัน <laughs> ที่แบบเออคนรักเราแล้วก็คนแบบเอ็นดูพวกเราเยอะขนาดนี้ ก็รู้สึกว่าอยากให้เอ่อกลุ่มบ้านของเราเนี่ยค่อยๆโตไปเรื่อยๆ
ครับ
แล้วก็ถ้าในอนาคตถ้ามีงานก็อยากให้ติดตามไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ
โอเคค่ะ